อ่าแล้วผมก็กลับมาต่อกับ part สองนะครับผมนะครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะยังดูกันอยู่นะครับ part สองเป็นครึ่งหลังของ map Breeze นะครับผมซึ่งเป็น map สามของเรานะตอนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยว มาดูกันต่อนะว่าทั้งสองทีมจะเล่นออกมาในรูปแบบไหนนะพอพอสับฝั่งกันปุ๊บเนี่ยขออนุญาตอธิบายกันก่อนนะครับเอ่อพอสับฝั่งเนี่ย
Run in, trying to try to go for it. Yeah, it doesn't work.
ถ้าเราพูดตามตรงนะพลังในการกันของ Paper Rex ค่อนข้างที่จะอ่อนแอกว่า ในแง่ที่ว่านะครับ Sentinels เนี่ยมี Cypher นะครับ มี เค โอ เนาะที่สามารถที่จะเบรกจังหวะฝั่งตรงข้ามได้ แต่ Paper Rex เนี่ยมีแค่อะไรครับ Paranoia อันหนึ่งนะครับผมที่ เบรกได้ไหมเบรกได้นะ Paranoia อันหนึ่งเนาะ แล้วก็มี Shock Bolt ที่เบรกนิดนึงนะครับกับแฟตที่เบรกได้เล็กน้อย แล้วก็ Snake Bite ที่เบรกได้ชะงันนักถูกปะ ดังนั้นเนี่ยถ้าพูดตามตรงเนี่ยฝั่งกันสับมาเนี่ยผมรู้สึกว่า Paper Rex จะเล่นได้ยากมากเพราะว่าต้องหยุดด้วยกระสุนอย่างเดียวซึ่ง ถ้าพูดตามตรงเนี่ย อ่า Paper Rex เป็นทีมที่ Fire Power สูงนะแต่ อย่างที่ผมบอก พอมันไม่ใช่ ซี เอส โก เว้ยที่ เล่นเข้าไปยิงแล้ว set up set up smoke set up ระเบิด molotov แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าไปเล่นปุ๊บแล้วโอกาสชนะจะสูงเว้ยแต่ว่า ถ้าพอเป็น Valorant อ่ะมันมี skill เยอะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องโฟกัสมันเยอะมากกว่าเว้ย ดังนั้นผมก็เลยมองว่าเอออาจจะ
It's a start with winning a pistol. So far, they've only gotten one of those
อาจจะยากนิด นึงนะ
Yep.
กับการ ที่
in this final.
เป็น comp นี้ครับผม Paranoia เบรกได้ไหม นิดนึงเล็กน้อยนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่มันเบรกแล้วไงต่อบังคับถอยแล้ว แล้วไงเพราะว่าสุดท้ายแล้ว การที่มี Paranoia มันคือต้องเล่นกับเพื่อนเว้ย Paranoia เสร็จปุ๊บถูกปะ Paranoia มามุมเนี้ย เพื่อนออกมา peek สามคนเว้ยยิงด้วยกันบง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 ได้น้อยหนึ่งสองตัว เนี่ยถึงการ Paranoia ถึงจะคุ้มเว้ยไม่ใช่แค่เบรกเดียวเนาะแต่ Paranoia มาเล่นกับเล่นคนเดียวเนี่ยเพื่อเบรกฝั่งตรงข้ามเฉยๆอ่ะ มันคือการเอาเงินไปโยนทิ้ง get ปะเออ
Monyet
ประมาณนี้ทุกคน
push up here, and oh man, swings the
แล้ว นี่ครับ ตั้งใจจะเล่น peek เว้ยเห็นปะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำอย่างนี้เว้ยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขา peek นะครับ
corner, is instantly greeted by three players. Now Forsaken wanting to get involved as well.
เราเรียบร้อยครับ ผมเหลือ
The drone
Forsaken คนเดียวใน site นะ
to chase. He's got a backpedal, managing to make it around the corner just in
อ่ะถือว่า rotate ค่อนข้างเร็วผมแต่ ว่าสุดท้ายแล้ว
time, and still
Sentinel ค่อน ข้างเร็วกว่า
knocked down to forty-five H P.
เนาะ
Recon out from Mindfreak, looking for a ping.
นี่ผมแล้วเซอร์ซิสได้ Forsaken อีกหนึ่ง
Spots a couple,
Oh my.
plant ได้ก็
sends out the shock dart here, and that could get some significant damage.
จริงครับแต่ นี่ Shock Bolt มาอุ้ย
All right, we'll find John Cutie, and Mindfreak gets a
นี้อันนี้แย่ครับ เหมือน overheat ไปนิดนึง
headshot on the second. Something down to thirteen. Sacy at three, tens at thirty.
เรา something ครับค่อนข้างที่จะ low นะ
H P bars across the board, absolutely devastated.
เหมือนกับ Sentinel ครับที่ low เหมือนกัน ไม่มี post plant นะครับวัดกันล้วนๆแล้ว
No utility for the post plant. Gonna have to get it done with the guns only.
แล้วก็มีการนะผม
Trying
อันนี้คือสิ่งที่ผมสนใจคือเขารู้ครับว่าเขา rotate ค่อนข้างที่จะนานเนาะให้ TenZ ไปอยู่ mid แทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าวิ่งไม่ดีเนี่ยดาวไว้ได้ยินเสียงตัด TenZ ได้ เหลือสองต่อสามโอกาสแพ้ สูงขึ้น ครับ
to account for this lurk.
Oh, Davai rotating from Behind. See who hears who first here.
โอ้แล้ว นี่ครับ เราเล่นครับ ผมพยายามจะเล่น
He actually should have
post plant มี Snake Bite เหลืออยู่นะแต่ วาย
heard TenZ by now, but TenZ now
บอกเลยครับ ว่ายากครับ
starting to creep up.
เรางัดได้หนึ่งเซลซิ ส
Clearing that right side.
อุ้ย ได้อีกหนึ่งเหรอ
Zellsis, however, oh, just snapping on to find three, but Mindfreak looks to close it out, but no!
เอ้ยไมฟิกได้อีกหนึ่ง โอ้โหเมื่อกี้ จังหวะ
Gets caught with Util in hand!
ที่ถ้า ไม่ชักของนี้แพ้ นะ Sentinel
Can't get the pistol back out, and Sacy with three health
โอ้
will get Sentinels a fifth pistol round win.
ทุกคนนะครับ เมื่อกี้คืออีกแล้วอ่ะ
Mind Freak round
ดู replay กันนะครับผม
away
เนี่ยผมว่าเนี่ย
from having a just absolutely dominant pistol
ชัดมากผมคือเนี่ยออกมา peek เล่นคนเดียวเว้ย ไม่มี paranoia นะเมื่อกี้เนี้ย คือเหมือน เนี่ย ถอยก็ได้แต่ไม่ถอยครับผมออกมายิงเพื่อที่จะวัด เพราะว่าไม่รู้ว่ามีใครบ้างเขาไม่มีตัวหาข้อมูลนะตรงนั้นไง มี initiator แค่ตัวเดียวเว้ย เนาะสิ่งที่เขาทำได้คือเอาหน้าไปแหวกเว้ย เนี่ยเห็นปะเขี่ยเสร็จปุ๊บ
round, but he can't get the last one out.
จริงๆควรจะไหลนะ แต่ว่ามันมี double shock bolt เว้ย double shock dart ยิงเข้าไป peek ออกมาสองคนตายคู่ครับ
I don't know how Forsaken challenged after Monyet
เนี่ย โหแล้วเซล
died there.
ซิสครับ
They saw at least three or four, and Forsaken went around the corner and went for something off his pop flash, but
เด็ก sense ดีครับผม โอ้โหเมื่อกี้คือ ถ้า
able to get out somehow, and then Mindfreak starts hitting some great shots.
<laughs> โค้ชนี่ลุก เลยเมื่อกี้เป็นผมผมก็ลุ้นเว้ย
Hit some great shock darts, did a ton of damage, but one
จริงๆอ่ะมาดูกันต่อครับ zero point check ก่อนนะครับเผื่อมีคนดักมุมนี้กับมุมนี้นะ เพราะว่า zero point check early เนี่ย มุมนี้ถ้าไม่มีคนยืนอยู่ตรงนี้ยิงไม่ได้นะครับ แต่ถ้ายิงปุ๊บรู้เลยว่ามีคนอยู่ตรงนี้หนึ่งคน get ปะเนาะมี initiator อีกหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต่อให้ zero point ไปแล้ว เขาเดินมาถึงตรงนี้ เขาสามารถที่จะโดรนหรือว่าจ่าย recon bolt เนี่ยเช็ค back site ได้อีกรอบหนึ่ง เห็นปะนะเนี่ย ความยืดหยุ่นของ
little mistake cost them the round in the end.
Sentinel สูงกว่าเยอะนะครับ ผมพูดผมบอกแล้วนะว่าสูงกว่าเยอะ
Second gonna be the Orb Gatherer here for Sentinels.
สังเกตนะเขาหยิบปืนมาค่อนข้างเหมาะกับสถานการณ์ด้วยนะ เพราะ ว่าเขาหยิบมาเป็นบูลด็อกเนาะเล่นระยะไกลค่อนข้างโอเคอยู่ครับ
It's three Marshals, for Davai. A Sheriff for Mindfreak.
เฮ้ย
Swing out, three peeks and Forsaken not finding the hits.
เฮ้ยได้ไหม โอ้โห แล้วเลือกที่จะ warp มา B ครับ
Goes back here over towards this B site.
นี่ข้อดีของโยรูนะ จริงๆ บอกเลยว่า
See,
แชมเบอร์ปรับกลับมาเนี่ยน่าจะกลับ
Reed now be a rotate
กลับเข้าสู่ meta ทันทีนะ
mid for Sentinels.
โอ้เลยอยากจะ
Probably suss out exactly where
โหม กระหน่ำ mid ครับ เพราะว่า
Forsaken is teleported to, but
ใน pistol round เนี่ย mid เป็นจุด ที่แทบจะเป็นจุดบอดนะ
work their way in. Probably suspecting there's at least another Marshal floating around.
ครับ แล้ว โอ้โหแว็บมายิง ครับ
Again, something. This time going for the peek. Not finding the shot.
ฟอร์เซเคนครับ วางเป้ารออยู่
A narrow angle is Monyet.
มีเป็ดสองกระบอกครับ
Not gonna be able to see too much
ต้องดูว่า เทนส์จะจ่าย
this position over towards those double doors, but
แฟลชยังไงครับเหลือลูกเดียวนะ
B site is where the push is getting ready to come through. forty-five seconds remaining as
เดี๋ยวจะวายมี Snakebite ครับ
Sacy poised to send the drone.
คือเห็นโดรนปุ๊บจ่าย แน่นอนเห็นปะเข้ามาซ้ายคน
Now investing it, the dash forward.
เดียว
Zekken gets himself down onto the site. That shorty is not gonna do much from that range, especially when Zekken just takes your head clean off.
อู้แล้วเซ เคนได้หนึ่ง ครับ เนี่ยแฟลชส่งเพื่อนอ่ะเห็น ปะ
Zekken now revealed.
คือเมื่อกี้แฟลชล้วนๆนะ เห็นไหมลูกเดียวอ่ะรู้เรื่องเลยครับ เนี่ย ตัวเข้ามาไม่ได้แต่ ว่าส่งของให้กับ
Taken down, Zekken finds himself a second kill.
เพื่อน แล้ว sniper ครับเล่นในเกมรับแบบนี้
Let's get pinged. The shot just cannot come through.
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับทนายสอง กระบอก แล้ว
Snap within the cyber cage, and what a snap, Zekken.
เซเคนเอาให้
He was watching towards Arches immediately,
โอ้ยโอ้โห
finds the shot, looks for the ace, and he has got it!
โอ้โห เซเคน ได้ โคตรเวอร์ครับบอกเลย
Second puts them down.
เป็น ace ด้วย โอ้ ของจริงครับคนนี้
Yes, beautiful reads all over the board, and Zekken so snappy, so good,
เขามา ว่ะวันนี้เขามาครับ
so nicely into this duelist role.
คงไม่ต้อง พูดถึง replay นะ
The ping from Sacy here, so good as well
เพราะว่า นี่ครับ
to set him up. A little extra damage from Zellsis, but this is just
I want,
ผมคงโทษเรื่อง
him locking it down.
I want to see that previous kill on something,
draft ไม่ได้นะแต่ว่า draft
Yeah.
because that looked like he just
ค่อนข้างมีผลกับ gameplay พอ สมควรนะครับ
rotated ninety degrees like an absolute
คือแล้วแต่แผนด้วยแต่ว่า
robot.
draft มีผลมากๆครับ
Now we go into the bonus.
โอ้แล้วแฟด มาส่งให้กับเพื่อน
Again, looking to get aggressive, and Zekken
ครับนี่ฮะ เห็นปะลูโก้จะ aggressive ครับผม เพราะว่าปืนเขาได้เปรียบกว่าเนาะกูจ่ายของนะครับ สิ่งที่เขาจ่ายคืออะไรฮะปามีดโยนแฟดฆ่ามาเนี้ย พอดีเป๊ะๆ แล้วยังไม่จำครับนี่ มอนเยโดนอีกแล้ว เห็นปะแทบไม่ได้เล่นเลยครับ
starts things off with yet another kill.
warp กลับไป
Jump back, the gate crash.
เล่น
Back out underneath bridge.
เล่น retake อะซึ่ง
Shock Dart flying, Mind Freak, great headshot.
อุ้ย
Will take Zekken out of the sky, stop him from finding another ace.
โอ้โอ้โห ได้อีกหนึ่งว่ะ สี่สามทุกคน
Forsaken will get tens.
หลุดหลุดครับ ตำแหน่งนี้คือหลุดครับ
Slows things up here. Plant still coming down. Bounce
ซาซีมองครับ ผมโดนช็อคโบมาโอ้ยเซลซิสให้หนึ่ง
landing right on top of Sacy. That's enough to get the kill. Swing up from something though. Does get punished.
เรา spike drop ลึกครับ
From here, Paper Rex, even with a round win, any additional deaths would still be catastrophic.
เอาละ ผมเมื่อกี้คือ
Really
วัด
nice stuff from Mindfreak over on this A site.
ถ้าไม่ได้ไมฟรีนี่เหนื่อยครับ
What a way from Hunter's Fury already.
ผม พูดเลยนะ
He's been a bright spot on this
เอาละครับ ศึกวัดระยะไกลครับ
rough half.
ดูโอ้โห จริงๆจะบอกว่าถ้าใครขี้สงสัยก่อนโอกาสแพ้สูงครับ
Zellsis, my goodness.
Reaction still does match the snap on the divide.
เพราะว่า สุดท้ายแล้วไม่ต้องรีบ ก็ได้ครับเป็นฝั่ง
Pick on the John Q can certainly know that he's going to be tucked away behind bricks.
กันยังไง ฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาหาเราอยู่แล้วเว้ย
Sends the cam out.
Forsaken ครับ
Forsaken hearing this,
peek มาคือเพื่อนจะ
still going to be pushing forward.
เห็นก่อนนะ โอ้แล้วไมฟรี
Wants to swing in. Mind Freak.
peek จังหวะเดียวเลยครับ
Push out. Trying to get the catch on him.
เอ้ย จอยูที
Finds one. Can he get the clutch?
popping swing โอ
Yes, he can!
้ popping swing ว่ะทุกคน
Shuts them down, does not allow for P R X to get themselves online here in this second half.
โอ้ คือจังหวะยกวอลอ่ะไมฟรี
It is another
peek เลยเว้ยเป็นจังหวะที่ไม่ไม่ใช่วิสัย
bonus converted as Sentinels move up to ten.
ปกตินะครับ แต่พอวอลตกเนี่ย
<laughs> And his name is John Q T, folks. This guy absolutely dashing the dreams and hopes of Paper Rex time after time.
นี่ครับ Forsaken คือเซลซิสได้ให้ให้กับ
Praised
เพื่อนนะเนี่ย
his ability to keep control of them, to lead the Sentinels as the I G L.
เนี่ยโอ้โหนิดเดียวเอง ครับ
And now he's clutching up.
เอาครับผมสิบต่อห้าครับ
Unbelievable stuff.
ตอนนี้เอ่อ Paper Rex ยังไม่ได้สักราวนะเอาจริงๆสาว
Paper Rex in tatters. Is there anything left in the tank?
ฝั่งมาครับ
Jump up over the wall. Something able to back away.
รอบนี้
Does get pinged.
รอบนี้นัวมิดนะ เห็นปะจ่ายของจ่ายอะไรครับ จ่าย zero point มุมนี้เจอเลยฝั่งตรงข้ามยิงไม่ได้ด้วยเนาะมี Recon Bolt อีกนะครับ ลงตรงไหนก็ได้อะเอาจริงบอกเลยครับว่า
On Follow up there from the recon and has to use his dash to get back over towards tunnel.
ได้ หมดอะ เช็ค mid ได้ทุกมุม ผมบอกเลยครับ mid ก็คือโดนทุกมุม
Peek out.
ครับมีโอโดนไล่อีกเนี่ย
Damage not going to be found.
บังคับกลับเข้าเข้าที่เลยครับ ใครที่ aggressive มาเนาะซึ่งจริงๆ comp Paper Rex ต้องการการ aggressive มากๆเว้ยในการแข่งขันนะ เพราะว่าเขาหยิบมาเป็น duelist สองตัวถูกปะเขาต้องทำการกันให้เหมือนการตีเว้ยอันนี้ผมบอก ดังนั้นเนี่ยไม่ง่ายครับไม่ง่าย อ่ะมาดูกันต่อครับ
A hell of a lot of information as drone will also be sent out towards mid.
โอโดรนนะครับ เช็คมา จริงๆไม่เจอนะเอา
Everybody behind the wall, though,
จริงๆเจอยากมากครับ
not really going to get spotted.
เพราะว่าโดนค่อนข้างไกลเนี่ยแล้วจ่ายแฟลชส่งให้กับเพื่อนนะครับโอ้ยไมฟรีได้หนึ่ง
Play off the back up, and now that flash catching it full in the face. Jump up over the top, Zellsis will get punished.
อันนี้ คือหลุดออกไป
Mindfreak with yet another nice headshot.
เองครับ
That's a bait off of the fake T P from
ใจร้อน อ่ะ มาดูกันต่อ
Forsaken. They set that up really nicely.
เหลืออีกประมาณหนึ่งนาที
They set up the smoke to try to get, like, they were crossing Forsaken over.
นิด
Now he has.
ๆแล้วโอ้โอ้ฟอร์เซเคนได้
Swings in, finds one, takes another shot.
หนึ่ง
Jump up, second, getting up to the top, and Forsaken just doesn't notice it.
กระโดดมา ระวัง โอ้ ยเซเคนได้ เมื่อกี้ไม่มีคนอยู่เนสครับ
His head unspotted.
เราเช็คเน็ตไม่เจอใครฮะแปล ว่าเน็ต
Cinch still here for the side of P R X.
เน็ตตอนนี้เคลียร์สี่ต่อสี่ครับ
These haven't lasted too long in this series.
สี่ต่อ สามอ่ะเรา Recon Bolt เช็คมา
Now sent,
back site คนหนึ่ง
quickly cleared.
โอ้ยยิงมาแม่นจัด
Two players noted. Oh, what a swing out Sacy.
เรา Hunter's Fury ยิง มา
Absolutely stellar with that accuracy.
มอนเย็ดได้หนึ่งนะ ครับ
Second will fall.
โอ้เราเทนยิง
Shock Dart from Sacy actually takes down Mindfreak.
ได้
Mid Hunter's Fury. Now Monyet gonna be dead.
โอ้ย โหมุมนี้
Something up on top of the Guardian in hands.
โคตรสุดครับ ซอม ติง
Able to gun down the final two. He and Davai will survive as Paper Rex,
ลอดระหว่างประตูไป เลย ได้ไป ครับสิบ
fourth round of the half, will be able to
ต่อหก ได้ win แรกแล้วเว้ย
get themselves back on the board, but it's a long way to go.
ทุกคน แต่ Paper Rex ดูไม่ค่อย
Find parity between these two teams.
No doubt about it.
โอเคกับ win นี้ นะ เพราะว่า
And the one thing I do like about,
ไม่ได้ full buy แบบเกาะใหญ่เท่าไหร่
even though the Sentinels lose that round, is they identified Mindfreak's position on the stairs.
นี่ครับ
He's been kind of tricky up there, and they're able to get some good damage on him. And Sacy quick with the response with the shock dart to knock him out of there.
อืม
I mean, yeah, the Hunter's Fury helps you, you know, track it down as well, but still, like, that was the one kind of point of weakness I was noticing on the other side of the map on the A side that the Sentinels maybe weren't addressing is Mindfreak, and they were able to do it in that round.
เรียบร้อย เซนโน ครับ มาดูกันต่อ เนาะ จากทีละ พอยเช็คเหมือนเดิม
Again, even though they lose it, it's still good comms, good communication.
ครับ เนี่ย เห็นไหม aggressive ได้เลยเห็นไหมแต่ว่ารอบนี้ไม่มีไม่มีคนอยู่ mid นะดังนั้นเนี่ย แต่เขามี spy cam ไง เช็คได้ตลอดครับเผื่อมีใครดัน
Good coordination from the Sentinels, good recognition as well, and you would
mid มา ขอแค่เปิด cam ครับ
expect nothing less from the veteran Sacy.
โอ้ยิง cam ทิ้งรู้แล้วครับผมว่ามีคน lurk ข้างหลังเนาะแต่พารานอยมาเพื่อเบรกครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาว่าเพื่อนข้างหลังคออยู่เนาะดังนั้นเนี่ยเขารู้หลังหลังดันมาเนี่ย ไม่ถึงนี้แน่นอนนะ เพราะว่ามี tripwire อยู่เนาะ
Not sure if Zekken actually got clipped by that one. Either way, just
ต้องเข้าต่อครับผม แล้ว จ่ายแฟดบังคับมอน
pumps the brakes for a moment. The flash goes in
เย็ดถอย
with the smoke, pushing through it.
Recon Bolt มาแล้วจ่าย
Proving to be very dangerous.
ulti ครับ มุมนี้ โอ้โห แล้วจ่าย Hunter's Fury ครับ
Fury now on the hunt. Mindfreak getting tagged, jumps away, managing to avoid the follow-up shot, but now he's out into the open.
ไล่ที่เลย จอนรอหลังนะเมื่อกี้เนี้ยใช้คำว่ารอก็ได้ครับ
Takes some more damage.
เพราะว่ารู้ว่า trap แตกนะครับ
ten H P remaining on him as the pit is in.
เพราะว่า Forsaken ไม่ ได้ซื้อ skill เลยครับ ซื้อแต่ปืน
Comfort just not there.
นี่ครับแล้ว something มาโอ้เขาเล่นนอก
Swinging on something,
site ครับ
trying to hunt, trying to just nail down second, but TenZ covering
แล้ว plant ไม่เหมือนชาวบ้านนะปกติเขาจะ plant ข้างในครับเรามี plant ข้างนอก ใช้อันนี้แทน wall นะ Viper's Pit เนี่ย เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเข้ามาเนี่ย บังคับเข้าฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ฉลาดมากเพราะว่าถ้าเขาเข้าฝั่งเนี้ยเขาเสียเลือดเว้ยแต่ว่า bomb อยู่นี่ไง คือปกติเขาเข้ามาตรงเนี้ยเพื่อที่จะ defuse bomb ถูกปะแต่ถ้า bomb อยู่เนี้ยมันเป็นการบังคับให้เล่นฝั่งเดียวเว้ยเนี่ยโคตรฉลาดนะครับโคตรสุดอะ
Fire out from Cave, finds the headshot, second, catches Monyet swinging.
เออได้อีกหนึ่ง นี่ไงแล้ว เหลือสองกระบอกเล่นไงอะ
Pit's not even on the spike. Just so much disruption.
เอ้ยโอ้โหยิงสะกิด
The jump out, the retreats coming through.
สะกิด เท้าแล้วอยาก จะได้ครับ ขอเก็บหน่อย
Fi and Mindfreak just trying to hold on to these guns.
เป็นจังหวะที่ต้องไล่ครับ
But the hunt has been engaged.
โอ้โห แล้วเซเคน ได้หนึ่งแล้วเจอครับผมไมฟริกเอ้า
Fi will not survive. Mindfreak spotted, does get the headshot, keeps his gun for a little bit longer, but with ten H P and everybody, and their mom's chasing him down.
สิบ ต่อหก
I'm not sure if he's gonna hold on to it.
ครับ ถ้าไมฟริกได้อีกหนึ่งนี่โอเคเลยนะ โอ้โห
Push out second, will find his third.
โดนเซ เคนยิง สิบเอ็ดต่อ หกครับ
Sentinels get up to eleven, not allowing for Paper Rex to find two rounds in a row.
Paper Rex นี่น่า จะเป็นทีม น่าจะ อันดับสอง ของโลกได้นะถ้าพูดกัน
The money is awful for Paper Rex.
ตามตรงนะครับ
They're gonna take a time.
อันดับต้นๆของโลกเลยนะ Sentinel ที่ไต่มาจากข้างล่าง นี่
It's not been a good look at all, Sentinel.
ว่าโหดครับ เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมเลย Zero Point Check เนาะแต่ตอนนี้ตัวอยู่ B นะตอนนี้เซตนี้อยู่ B หมดเลยนะครับผม เขาต้องการทำให้มันไม่ผิดไม่ผิดตาเนาะมีสอง Initiator จ่ายของด้วยกัน จะได้ให้คนกองอยู่ A น้อยสามคนนะครับ อืม
One more win, and that will take them to match point.
นี่ครับรู้แล้วว่า เนี่ยพอ เค โอ อยู่ A Sova อยู่ A เนี่ยมี Shock Bolt มาถูกปะ Shock Dart นะครับ ใครเรียก Shock Dart Shock Bolt ก็แล้วแต่นะครับ มี zero point หนึ่งนะครับผม ดูแล้วว่ามี เค โอ นี่เนาะมี Shock Bolt มาลงตรงนี้หนึ่งนะครับผมเป็น Sova ถูกปะเกิดอะไรขึ้นครับ รู้แล้วว่าถ้าตี A เนี่ยมีของครบนะครับผม stack A แม่งสามเลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่ตี mid เลยยังหวด mid ไม่ค่อยผ่านเนาะซึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีครับ สามารถโยก ไป B ได้
He's got the dimensional drift, and he's got a shorty in hand.
เนาะ คือผมว่าเขา slam A จน
Paranoia at the moment is moving away.
คือเขาตี A จน Paper Rex หลอน เว้ยส่วนหนึ่ง
With it, another stacked push.
นะ
As you said,
ผมพูดเรื่องจริงนะว่าการ slam สัก site หนึ่งอะ
side of long A.
เป็นอีก หนึ่งเรื่องที่เกิดปัญหาค่อนข้างง่ายครับ
The Sentinels are just falling back.
It's a complete evacuation of the B site.
เพราะว่า มันทำให้ นั่นเว้ย
Mindfreak now
คือมันทำให้เรามีภาพจำอะต้อง stack A stack B ก่อน อ่ะทีนี้ Paper Rex รับเกมค่อนข้างดีนะ คือดันออกมาสามคนครับ จ่าย Paranoia นะผมจ่าย smoke มา รู้แล้วครับว่าไม่อยู่ A นะครับ ตัดทิ้ง A ได้เลย อยู่ B ครับ rotate เลย เห็นปะเห็นปะทุกคนค่อยๆอ่านเกมตามนะ
rotating over to try to get on the line to utilize that Guardian in range.
เนี่ย คือมันต้องมีวิธี gain info แบบนี้เว้ย ซึ่งการได้ info มาแม่งโคตรอันตรายเห็นปะ
Going to have draft spotted second, should see him back.
แบบต้องโถมต้อง โหมกระหน่ำอ่ะ
The drone certainly did.
แบบต้องเอาตัวเองเข้าไปแลกอ่ะ
Now
แม่งโคตรไม่ healthy เลย
I like how they're playing for retake here, especially with that dimensional drift.
<laughs> สละชีพ เพื่อ info อะ
If you're going to invest it in this round like you are, they spot one.
แล้ว plant ครับ Dimensional Drift มานะ ม
Zellsis kind of, I think, senses it.
ี Shorty ครับผม แต่ว่าเอาไม่อยู่อีกแล้ว
Yeah, ends up shutting it down. Shorty not going to be finding value.
โอ้ แล้วจอห์นคิวทีได้หนึ่งมี
What a fadeaway shot.
Neural Theft ได้ข้อมูล
Takes out the five.
โอ้โหเราเห็นหมดเลยครับ
Oh, the snap from TenZ.
อุ๊
Cleans up two. I didn't even see him fire at Monyet.
อุ้ย flick
Mindfreak
flick แบบ
only able to find
flick จริง
two eliminations thus far, but now needs to ace clutch or else Sentinels are going up to match point.
flick จัดอะ
Dart cleared, the ping not coming in.
โอ้แล้ว มี spy cam ครับ
Suspects that there's going to be one in the corner, but the cam set up to go for the catch.
เล่นสบายเลย ทีนี้ครับ อันแน่เช็คเจอครับผมแล้ว อันแน่
Dart does not connect, but it might not matter.
เฮ้ย
He's running out of bullets and cannot find John.
โอ้โห โอ้เทนโคตร flick อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู replay อีกทีหนึ่งเว้ยโคตร
He shuts it down. Sentinels get to twelve.
แบบ หันควับอ่ะ
One more round, and they will be our A V L champions.
โคตรสุด นะครับ
Just
มาดูกัน ต่อครับทุกคน
the mental reads here from Sentinels. Almost flawless so far today.
นี่ครับ คือจะ Shorty ยิงเว้ยแต่ว่า
They do not get fooled at all by Forsaken's dimensional drifts.
นั่นแหละ คือทุกคนต้องต้องเข้าใจก่อนว่าตัวของโยรุอ่ะมันไม่มี bug แล้ว คือเมื่อก่อนที่โยรุมันเก่งมากนะเพราะว่ามันมี bug อยู่อันหนึ่งก็คือถ้าคุณ จ่ายแฟดพร้อมกับโยนปืน get ปะมันจะบังคับถือปืนให้คุณทันทีเว้ยนี่คือ bug ของโยรุที่เกิดขึ้นนะครับ มันไม่ได้เหมือนแชมเบอร์นะเว้ยที่ถ้าคุณถือ Op ยิงปุ๊บตัว ulti อ่ะ ยิงปุ๊บแล้วควักปืน Headhunter ได้เลยนะเว้ย get ปะแต่ว่า โยรุอ่ะมันต้องควักปืนด้วยความเร็วปกติเว้ย ซึ่งจริงๆอ่ะปืนที่เหมาะที่สุด อาจจะไม่ใช่ Shorty หนึ่งละอาจจะเป็น เอ่อ Bucky เพราะว่า Bucky อ่ะมีความเร็วในการถือปืนที่เยอะกว่าปืนอื่นเว้ยแบบควักปืนเร็วอ่ะ get ปะ เออดังนั้นเนี่ย Bucky เป็นอีกทางเลือกที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกครับคือ พอมันควักปืนช้า พวก pro player เขารู้ตัวเร็วเว้ยเออ ใน solo queue ใน
They are
rank อาจจะ พอได้นะครับแต่ว่าใน rank สูงๆหรือว่าแบบในการแข่งขันน่ะ
how in the world? What in the world is that? That is bananas. There's no way.
ถ้าไม่มีคนคอยส่งของให้ให้เพื่อนน่ะ
He just reacts instantly. I think
เป็นไปได้ยากมากครับ
He had the ping and he just perfectly predicted his movement through the smoke.
โหแล้วรอบนี้ครับ ผม stack A เพราะว่า
just made a kill.
ตั้งใจจะสู้ A ครับเพราะปกติเนี่ย Sentinel ตี A ตลอดนะ ต้องมีคนห้อย A ไว้แล้วค่อยไปตี B get ปะเนี่ยผลของการ slam A เว้ย slam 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 นะ hit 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 ตีเรื่อยๆอ่ะเห็นปะ มี A เป็นจุดศูนย์กลางสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมเนี่ย ต้องการตัดสินใจ rush A สี่คนเว้ย เนี่ยนี่คือ การจิ้มนะครับ
He'll just break his chair.
Oh, good Lord.
ขึ้นอยู่กับว่าคนที่
It's just disgusting to witness.
อยู่ B ครับผมสอง คนเนี่ย
But now the full send, they want to end this.
เนี่ย พอเช็คไม่ เจอปุ๊บโยรู warp แล้ว
Push up TenZ.
โอ้แล้วโดนนี่ครับ Null Command เกิดอะไรขึ้นครับ Zero Point Null Command เกิดอะไรขึ้นครับ Zero Point ไม่ได้จ่ายนะ Null Command เสร็จปุ๊บ Snake Bite จ่ายไม่ได้ เห็นปะ ยก wall ไม่ได้เว้ย เป็นบ้ายเลยเว้ย เห็นปะเนี่ยความน่ากลัวของ เค โอ นะครับ แต่ ถ้า เค โอเค
Stands his ground, five H P remaining, still alive, now will be put down
โอ เจอมาเจอกันเนี่ยมันอีกเรื่อง หนึ่งเนี่ย แล้วพอ เค โอ ร่วง เห็นปะ เพื่อนชุบได้ เห็นไหม
by the five, but second is On the trade.
เนี่ย
They want to end this now.
แล้วชุบเพื่อนครับ
They want to do it as a full five.
แล้วโอ้โห ซาซี่ออกมา
Rez coming through.
trade ให้
Monyet arrives, does interrupt it.
แล้ว เรียบร้อยครับ
Now it's something caught again by John Cutie out in the open.
เหลือ แค่คนเดียวคือ Mindfreak กูชุบเลยครับ
It's on Mindfreak. He's been tagged up.
ชุบเสร็จ plant เลย
It seems like this should be the end.
แล้ว น่าจะเรียบร้อยครับผมเกมนี้ครับตกเป็นของ
Flash not connecting. The zero point does.
Sentinels แน่นอนถ้าขึ้นโลโก้นี้
The lob forward on the cage, the fragment down.
โดน fragment ไล่มาสแปมเรียบร้อย
Mind Freak, he dodges that.
ชัยชนะเป็นของทางฝั่งของ Sentinels นะครับ เอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่า Sentinels เนี่ย เอ่อ draft ดีกว่าไหมสำหรับผมผมว่า draft นี้ค่อนข้างโอเคกว่า Paper Rex ในระดับที่ว่า Paper Rex เนี่ย draft มาค่อนข้าง unique มากๆเลยนะครับ เล่นค่อนข้างยากเนาะก็ ต้องยอมเขาจริงๆสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะต้องยอมเขาจริงๆเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืม แชร์กันสักเล็กน้อยกดไลค์กดติดตามกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันจนทุกวันนี้นะครับหวังว่าจะชอบกันนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมน่าจะเป็น ซี ไนน์ Fnatic เนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ